แล็บที่พัฒนากระบวนการคิดน้องๆ พร้อมกันกับการลงมือทำแล็บจากห้องแล็บออกแบบการเรียนรู้โดยทีมคุณครู วิชาวิทยาศาสตร์เรียนแล้วจะพัฒนาน้องๆได้อย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ จุดประกายความรักและการเรียนรู้วิทยาศาสตร์แล็บที่ออกแบบมาให้ลงมือทำแล็บเองอย่างสนุกสนาน จะทำให้น้องๆเข้าใจการลงมือทำเอง ว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องไกลตัวไม่ได้ยากอย่างที่คิด เข้าใจง่ายสนุกทำให้น้องๆเปิดใจกับวิทยาศาสตร์ เมื่อน้องๆเจอบทเรียนด้านวิทยาศาสตร์ น้องๆก็จะเปิดใจและทำความเข้าใจกับบทเรียนต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้น ฝึกการสังเกตและการคิดเป็นระบบ การลงมือทำแลบวิทยาศาสตร์ที่มีขั้นตอนการทดลองวางแผนไว้ จะทำให้น้องๆ ค่อยๆ ฝึกทักษะการสังเกต และคิดเป็นระบบแบบแผน รวมถึงเข้าใจกระบวนการใช้เหตุผลอย่างเป็นขั้นตอน เพื่อให้งานใดๆ เสร็จสิ้น ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิตอย่างหนึ่ง ฝึกวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน การลงมือทำแลบจะมีคำถามหรือปัญหาให้น้องๆ ต้องคิดวิเคราะห์อย่างต่อเนื่อง และน้องๆ ได้เรียนรู้แนวทางการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากคุณครู ผู้จบจากหลักสูตรวิทยาศาสตร์โดยตรง รวมถึงหากมีปัญหาเฉพาะหน้าเกิดขึ้น น้องๆ ก็จะได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาไปด้วย การเรียนรู้แบบนี้ไม่เพียงฝึกน้องๆ วิเคราะห์และแก้ไขปัญหา แต่ยังทำให้น้องๆ คอยมี mindset ที่ดีที่พร้อมกับโลกที่ท้าทายในอนาคตอีกด้วยนะครับ เข้าใจวิทยาศาสตร์แบบลงมือทำ น้องๆ เรียนวิทยาศาสตร์จากหนังสือ แล้วอาจยังจะมีส่วนที่ยังไม่เห็นภาพ หรือไม่เข้าใจกระบวนการ แต่การได้ลงมือทำด้วยตนเองทำแลบด้วยตนเอง จะทำให้น้องๆ เข้าใจแบบเห็นภาพชัดเจนว่าการเรียนเพียงแค่หนังสือ มันไม่เพียงพอต้องลงมือทำเองด้วยนะครับ